สวัสดีครับอยู่กับผม Earth Magic ในวันนี้ครับผมก็กลับมาพิมมายากลให้ผู้ชมดูกันแล้วครับ อันนี้จะเป็นมายากลอะไรครับเดี๋ยวก่อนที่จะมารับชมการแดงมายากลครับมาดูชื่ออุปกรณ์กันนะครับอันนี้เกี่ยวกับมายากลระยะใกล้ๆมายากลเคสหับครับ ชื่ออุปกรณ์เรียกว่ามายากลไม้แวนไข่จิ้งจกครับอ่าก็มารับชมการแดงเลยนะครับ ก็มีนี่ครับนี่คืออะไรครับ คือไข่นะครับมีอยู่หนึ่งฟองครับนี่ เดี๋ยวไข่มันจะย้ายไปอยู่อยู่ตรงนี้ได้นะครับนี่นะ ปุ๊บ ไม่ย้ายอยู่ตรงนี้ได้ครับ นะครับ เดี๋ยวไข่มันจะย้ายลงข้างล่างได้ดูนี่เอง นะปุ๊บ เฮ้ยย้ายลงข้างล่างได้ มีอยู่นี่ครับ เดี๋ยวจะย้ายอยู่ตรงกลางได้ตรงนี้เดียวปุ๊บ นะครับย้ายได้ครับเฮ้ย ตอนนี้มีอยู่กี่ฟองหนึ่งฟองนะเดี๋ยวจะแตกสองไข่มันจะแตกสองได้ดูดิ นี่ครับ เฮ้ยแตกสอง แตกสองยังสวยงามแล้วตัวนี้ดีครับ เดี๋ยวมันจะ คลอดเป็นตัวนะครับนี่ดี ปุ๊บ เฮ้ยเป็นตัวแล้ว เป็นตัวแล้วนี่ นี่นี่นี่ ตัวดูนี่นะ ตัวดูดิ ปุ๊บเอ้ยเอ้ยหายไปแล้วครับ ไปแล้วครับออกมาเป็นตัวครับถ้าใครชอบมายากลชุดนี้ครับ มายากลไม้แวนแกล้งคนครับไว้แกล้งคนครับถ้าใครชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์ ให้ผมเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปเนี่ยครับ แล้วสำหรับคนใหม่ครับที่เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ